ป๊าดพี่น้อง สวัสดีครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ตอนนี้ว่าสินอนก็หิวข้าวนอนบ่หลับ
อืม
พี่น้องครับ อันนี้ผัดกะเพราเครื่องในอยู่ตาลสุม ป๊าด
สวยบักงาม
เพิ่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ เพิ่น เพิ่นคือจั่ง อั่น
อืม
ป๊าด ป๊าด เพิ่นฆ่าวัวให้ตัวหนึ่งพู้นตั่วหนิ
ขาไก่
ติ เออ ฆ่าไก่ตัวหนึ่งพู้นตั่วหนิ
แต่ขางัวตรงถ้วยใหญ่กว่า
ตื่นแล้วเนาะ อืม
อุ้ยยังเขาตามมา
ป๊าด ป๊าด
เฮ้ยถ้าเสียเสียใช่ไหม
พี่น้อง ป๊าด ข้อยจนงึด
เสียเนาะ
ตั้งแต่ข้อยไปกินข้าวกินน้ำมาข้อยบ่เคยพ้อจั่งซี้จักเที่ย
ไม่ผัดอะไรนะอร่อยจัง ไม่แสบไม่แสบ
ป๊าด ป๊าด โอ
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
้ย งึด
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กินข้าว อ๋อก็เสียบแค่
บ่งึดหยังแล้วตอนนี้ งึดเพิ่นเฮ็ดให้แนวกินให้นี่แหม
แซ่บ
ก็ขอบขอบคุณนะครับ กำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ธรรมดาเรา เราเกิดเป็นคนมาเราก็ต้องมี บางเทื่อมันอาจจะท้อแท้เล็กน้อยถึงปานกลาง
ตอนนี้ถ่ายคลิปโทรศัพท์มันก็เอียง เผ็ด แตกปะวะ
อืม ตอนนี้เราอยู่ใน ไอ้ อำ ในตัวอำเภอตาลสุมห่างจากงานสองกิโล อืม อืม นี่คือสิ่งที่ไม่คาดฝันเลยนะครับ เพิ่นเอาให้หลายแรงพี่น้อง
หล่นถ้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ป๊าด น้อง
เหลือตรงยักษ์ไม่ฝุ่น
ป๊าด
ไปไป
อันนี้ ป๊าด เป็นตาเหมารถมากินอยู่เดะพี่น้อง ไกลปานใดก็สิมา ข้อยสิจื่อร้านนี้ไว้
อืม ร้านตรงข้ามปตทตาลสุม
อืม ร้านตรงข้าม ปตท.ตาลสุม
แซ่บอยู่
มึงเนี่ย มึงเนี่ย
แต่เรื่องของเรื่องก็คือนอนนอนพักผ่อนน้อยแล้วกินข้าวได้น้อยนี่ล่ะ
มื้อนี้สินอนนั่นได้บ่มื้อนี้
มันเป็นแบบว่า
หม้องนอนดีดีอยู่แต่ว่าหั้นคนมันแหม
มันบ่ได้กิน
มัน
คนเรามัน
มันนอนบ่หลับ
พักผ่อนน้อยแล้วบัดนี้เวลามันกินข้าวมันกินข้าวน้อยคือกัน
อืม
จ่อยกับหม้องแท้แท้ปีนี้บอกเลย
อืม
ข้าวก็ดี
กินหยังก็กินน้อยน้อย เพราะร่างกายเรามัน มันเมื่อย มันอ่อนแอ
แต่บ่ได้ดมก็อิ่มแล้ว เลยหิว
บ่งึดหยังดอก
อืม
งึดมาจานแรกนะ ป๊าด ข้อยจนตกใจ
สุดยอดเลย
คิดฮอด มันให้หลายอีหลี กินเบิดบ่น้อเนาะ
คิดยาก
อืม ตอนนี้บ่ได้อิหยังแล้ว คิดยากว่าสิกินเบิดบ่ มา อืม ป๊าด ตำบักหุ่งคือแซ่บแท้ ชิมเบิ่ง
แซ่บอีหลี
อืม ป๊าด
ว่ามันคือรสแม่ปลาแดกอ่ะสุดยอด
ลงตัวแรงพี่น้อง
ผัดหยังแซ่บ
ผัดกะเพราหมูชิ้น
อร่อยชิ้นของแท้เลยแบบสุดยอด
ครับ
มือมือค่ะก็โทรศัพท์ไหม คิดยากสงสารข้าวแหม
อืม
ซื้อมาแล้วสงสารข้าวกินบ่เบิดอิ่มแล้วเดะนี่บัดนี้
หือ
อิ่มแล้ว
หือ แซ่บ
ดอกไปง่ายนึง
อืม น่ากินครับ
เขาสิว่าจังไดบ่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 มีนะ
อิ่มแล้ว
เขาว่าอันนั้น
แซ่บอยู่แต่ว่ากินบ่ได้
คือบอกไงว่าเขาบ่อยากมอหาร เขายังบ่ฮู้ย้านความย้านมันคือหยัง
อืม
อืม ผมมันย้านยังบ่ย้านเขาไม่เอาค่าไข่คืนนั่นดอก
อืม
โอ้ย ค่าไข่ยำดื้อตามหลัง เนี่ยหมดล่ะ เขาให้เอาไข่มาแจกเหรอว่าผมให้คุณมาลดค่าแก๊สนะว่า
อืม
อ้าปากบ่ได้เด้ ยังกับโอกาสยังเลยตอนนี้
ทำบ้านเราบ่แพงเด้พี่น้อง เนาะ
อืม
ถ้าแม่นอาหารกรุงเทพนี่ เพิ่นสิเอา อั่น หมูใส่ประมาณสามตอน นอกนั้นเป็นข้าวกับ ผัก บ๊วยน้อยน้อย อันนี้มัน สุดยอดมาก เกินต้านมาก
อืม
อืม อืม แซ่บคัก แต่สะออนเนาะ
ถ้าจะกินได้หลายนะคือตอนเลิกงานนะ
อืม
แต่เลิกงานบ่กินก็คือสิเป็นจั่งซี้ กินบ่ได้
อืม ตอนตำบักหุ่งตอนแซ่บแรง
เมื่อคืนนี้หิวข้าวไปซื้อของเซเว่นมา พากันใส่ส้นสูงแล่นสี่คูณร้อยกับแม่แขกสองคน
อืม
ขึ้นฮ้านพากัน แนมหน้ากันแล้วเซาเมื่อยว่าซั้นหายใจบ่ทัน
อือฮึ ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe ครับ ช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL พ้อกันคลิปต่อไปครับ